ผมเข้ามาเทรดตลาดนี้เมื่อ 11 ปีที่แล้วครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะผมไม่อยากจนอีกต่อไป ผมเข้ามาเทรดตลาดนี้เมื่อ 11 ปีที่แล้วครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะผมไม่อยากจนอีกต่อไป แต่รู้ไหมครับว่าช่วงแรกเนี่ยผมแลกมาด้วยความลำบากแสนสาหัส เรียกได้ว่าเลือดตาแทบกระเด็นเลยครับ ผมผ่านจังหวะที่กู้มาเทรด พอร์ตแตก และชีวิตไม่เหลืออะไรเลย ตอนนั้นเนี่ยผมทำงานหนักตัวแทบขาดครับเพื่อแลกเศษตังค์มาเติมพอร์ต พยายามอดมื้อกินมื้อเพื่อรักษาเงินต้นไว้เทรด ตอนนั้นผมยังเรียนอยู่ครับ และผมก็ยอม drop เรียน 1 ปีนะครับเพื่อเอาเวลามาโฟกัสเรื่องการเทรด คุณรู้ไหมครับผมโดนดูถูกจากคนรอบข้างเยอะมากเลย เพื่อนผมก็ไม่คบครับ เพราะเขาคิดว่าผมเป็นผีพนันไปแล้วฮะในท่ามกลางความมืดมนแรงกดดัน สิ่งเดียวที่ทำให้ผมไปต่อคือรู้ไหมครับ ผมจะสำเร็จจากอาชีพนี้ได้ครับใครจะไปเชื่อครับว่าเราจะคิดค้นวิธีการเทรดที่สามารถปั้นจาก 100 เหรียญไปเป็น 1,000 เหรียญได้ พอตอนนั้นผมเห็นภาพผมก็ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ จนตอนนี้เนี่ยทรัพย์สินและพอร์ตผมมากกว่าพันล้านแล้วครับ ถ้าวันที่คุณผ่านชีวิตที่คุณดิ่งมาแล้วนะครับ ถ้าคุณผ่านไปได้ คุณจะเป็นคนที่ไม่แพ้อีกต่อไป ตลาดนี้มีแค่ 2 ทางเลือกครับ 1 คือสู้จนเป็นผู้แข็งแกร่ง 2 ยอมแพ้แล้วเดินออกไปจากตลาดนี้แบบคนกระจอก ถามใจตัวเองครับว่าในวันที่คุณท้อคุณอยากเลิกเนี่ยคุณได้ทำมันสุดแล้วหรือยัง และถ้าคุณเลิกในวันนี้อีก 10 ปีข้างหน้าคุณจะเสียดายมันไหมจริงๆผมเองก็ไม่ได้เห็นภาพตัวเองในวันนี้แล้วครับเมื่อย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีที่แล้ว แต่ทำไมผมถึงมาอยู่จุดนี้ได้ เป็นเพราะว่าผมไม่เคยหยุดครับผมพยายามเรียนรู้ปรับปรุงจนเจอระบบเทรดแบบเจ้าตลาด แต่ความโชคดีของคนที่เจอผมตอนนี้คืออะไรรู้ไหมครับ คุณประหยัดเวลาและโชคดีมหาศาลครับ เพราะคุณไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเอง และผมเอาประสบการณ์ที่เลือดตาแทบกระเด็นในตลาดนี้ 10 ปี มาย่อและสอนให้คุณฟรีเป็นทางลัดให้คุณหมดแล้ว วันนี้ถ้าเรายังไม่รวยครอบครัวยังลำบาก ความร่ำรวยของตระกูลเนี่ยต้องเกิดจากคุณ จริงๆวันนี้คุณไม่มีสิทธิ์จะท้อด้วยซ้ำเพราะอะไร เพราะพ่อแม่คนที่อยู่ข้างหลังคุณยังลืมตาอ้าปากไม่ได้เลย และตอนนั้นผมก็คิดแค่นี้จริงๆครับ ผมเลยไม่กล้าหยุด รู้ไหมครับว่าครั้งสุดท้ายที่ผมจำได้ ผมแบกหน้า ผมไปขอเงินแม่ 1,000 บาทครับ แต่วันนี้ผมคืนพ่อแม่ด้วยการสร้างบ้านใหม่ ปลดหนี้ทั้งหมด และสร้างชีวิตที่ดีที่เขาไม่เคยมีได้แล้วครับ มันโคตรคุ้มเลยครับกับสิ่งที่ผมแลกไปทั้งหมด อาชีพนี้แลกอิสรภาพได้จริง ถ้าคุณเอาจริงครับและผมขอส่งพลังนี้ให้กับทุกคนอย่ายอมแพ้ครับจนกว่าคุณจะชนะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะพิมพ์เอาจริงใต้ช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ